กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest นะคะ เรายังอยู่กับบรรยากาศของปีที่ หก ฤดูร้อนรอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ หก เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ะ และเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งโรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนสุรนารีวิทยา สอง จากจังหวัดนครราชสีมา กับบทเพลงสนุกๆนะคะ จะขอก็รีบขอ
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้ค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนจะมีไม้เด็ดอะไรมาสู้กันนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรคะพี่ส้มคะ
แก้งคร้อวิทยานะคะ จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับเขามาครั้งแรกเขาก็ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง คืนนี้เมื่อปีกลาย
พบกับโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าคืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ
โอ้น้ออายเอ๋ย สร้างมาไล่ลืมทิม สัญญาเฮาตั้งแต่ก่อน ตอนงานวัดเทือนั้น เฮาได้ห่วมห่วมสัญญา งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคลองเกี่ยวก้อยเดิน แต่ ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยว งาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อน สาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแข นจูจี เศร้า เศร้า แต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง มามือนี้ ความหักห่าง อายบ่สางสางหักต่อ ใจน้องนั้น ยังคิดพอ เห็นหน้าอายแม่นผู้เดียว เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มารวมปิดทอง
โอ้โหตัวเล็กๆๆๆๆทั้งนั้นเลยนะโรงเรียนนี้
ตอนเต้นไม่รู้นะว่าตัวจิ๋วขนาดนี้
น้องๆน้องๆมาเลยค่ะหนูขยับ
ใช่
ค่ะให้น้องแนะนำตัวเลยค่ะ
เชิญเลยลูก
ค่ะชื่อนางสาวสุวนันท์สร้อยปลอดชื่อเล่นน้องต่ายค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่อายุสิบหกปีค่ะ
วันนี้มาครั้งแรก
ค่ะ
อยากให้น้องต่ายลองพูดความรู้สึกสิว่าครั้งแรกกับชิงช้าสวรรค์เนี่ยรู้สึกยังไงคะ
ก็ตื่นเต้นตกใจค่ะ
ตกใจอะไรคะ
ก็บ้านไม่มีไฟ เยอะขนาดนี้ค่ะ
อื
ม
เขามีลูกแหบ
ลูกแหบใช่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 
ที่มันมีเสน่ห์ฟังแล้วน่ารักอ่ะ
ค่ะอันนี้ดีกว่าจะไปสืบทราบมาว่า พ่อแม่ค่ะของน้องต่ายเนี่ย หมอลำร้องหมอลำได้ใช่ไหมคะ
เป็นหมอลำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยปะคะ
เป็นค่ะ
แต่ร้องหมอลำเป็นหรือเปล่าคะ
ก็ได้นิดหน่อยอะค่ะ
อื
นี่มีแบบว่าตัวอย่างให้ให้พี่จุ๋ยได้ฟังหน่อยได้ไหม
ม เพลงอะไรคะ
ลีลาวดีก็แล้วกันค่ะ
ลีลาวดีก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ
น้องมีมักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีมักเรวตะนั้น ใต้สวรรค์สันฟ้า ขออาสาปีนไป
อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกว่า
โอ้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไหมคะอย่างนี้อ๋อได้มาด้วย
โอ้ โอ้ยอารมณ์เสีย
นี่ประธานโทษนะคุณ
เออทำไมไม่ให้ร้อง
อยากให้เอาหมอลำนี้นะ
เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าแหมจะพูดยังไงดีนะ
อืม
คือมีของดีอยู่กับตัว
ครับผมอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กำลังใจให้นะคะและขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นคือโรงเรียนสุรนารีวิทยาสองค่ะ
ทั้งสองโรงเรียนค่ะ